เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nanasee Channel ครับผม ที่ท่านเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็เป็นเกม Roll Spike นะก็เป็นเกมเตะตะกร้อนั่นเอง โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ในตัวเกมเลยนะฮะก็จะมี อยู่ด้วยกัน2โหมดนะฮะก็คือ โหมดเล่นปกติหรือว่าเล่นเก็บชิ้นส่วนมานะฮะแล้วก็ เป็นทีมแต่ละประเทศนะฮะโอเคตามนี้นะ แต่ตอนแรกมันจะไม่มีนะเราต้องไปเล่นเอาชิ้นส่วนมาก่อนนะครับแล้วก็ปลดล็อกเอา หรือว่าเราจะซื้อเอาก็ได้นะฮะตรงนี้ แต่ใช้เงินเยอะนิดหน่อยนะครับ นี่ฮะตอนนี้ผมก็ได้ มีเกือบครบแล้วนะฮะ สนามก็เช่นกันนะฮะนี่นะครับเป็นสเตเดียมของไทยนะ นี่นะมันจะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ลูกฟาดก็เช่นกันนะฮะเวลาเราฟาดไปนะก็จะเป็นอาทิเช่น ฟาดเป็นลูกสายฟ้าบ้างนะฮะแล้วก็ลูกอีวิลปีศาจอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ยังมีระบบการ สุ่มนะ ลัคกี้นี่นะฮะ นี่นะครับก็ให้เราเล่นเก็บชิ้นส่วนนะครับตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นในระบบของ story กันดูนะฮะ ก็คือโหมดเนื้อเรื่องนั่นเอง ในโหมดเนื้อเรื่องนี้นะครับมันก็จะไม่มี เซตทีมใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่ามัน เหมือนเราสร้างตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะครับตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็สวมธงชาติไปนะ แต่ถ้าเป็นโหมดเมื่อกี้นะครับจะเป็น ทีมแต่ละประเทศเลยนะครับของใครของมันนะ และที่แน่นอนคือประเทศไทยนะครับ status จะเยอะที่สุดนะ แข็งแกร่งแข็งแกร่ง โอเคในที่นี้ผมก็จะใช้ลูกฟาดลูกนี้นะครับ เป็นลูกฟาดสายฟ้านะ แล้วก็ยังมีระบบการอัพ status ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้แข็งแกร่งนะแล้วก็ความไวในการรับลูกอะไรประมาณนี้นะ โอเคตอนนี้ก็ยังไม่มี point ในการอัพก็ มาลองกันเลยนะครับกับสนามแรก <coughs> Play เหมือนเราจะเจอกับอิตาลีนะฮะในการเล่นก็ให้เรากดส่งปุ่ม B ก่อนนะ ส่วนปุ่ม A ก็จะเป็นการเสิร์ฟไปหรือฟาดลูกไปนะฮะโอเคกด B แล้วกะลูกเสิร์ฟไปอย่างนี้นะครับ มันสามารถเล็งได้ด้วยนะ โดนฟาดมานะครับลูกปีศาจ แต่ออกนะฮะ เอาครับกลับมาเสิร์ฟต่อในลูกที่2ครับผม ป๊าบเสิร์ฟหยอดฮะยังรับได้นะ โอเคแปรมาก ชงให้ตัวฟาดนะครับแบบนี้นะ โอ้โหติดเน็ต ก็ต้องกะจังหวะกันดีๆนะครับโอเคเสิร์ฟกันลูกที่3นะครับ อ้าวเจอหยอดเข้าไปครับผม โอเคมาเปลี่ยนเป็นตั้งรับบ้างนะ อุ้ยรับไม่ทันนะ เราต้องกดรอก่อนนะหรือกดดัก ป๊าบ ชงฟาด ทำไมไม่ฟาดละพี่ทำไมไม่ฟาดละพี่ โอเคเอาไหมครับ เอาฟาดดิเพื่อน อื้อหือขึ้นฟาดแล้วครับ แต่มันยังแรงไม่พอนะ เราต้องทำการอัพ status ให้มันนะครับมันถึงจะรุนแรง โอเคฟาดอีกลูกครับ โอ้โหอะไรยืนค้างสงสัยลูกสูงไม่พอ โอเคครับ 4-2 เวลาเสิร์ฟแล้วก็สามารถเลือกที่ลงได้ด้วยนะ ก็เช่นเดียวกันครับกับการฟาด ปึ๊บโอเคออกแล้วก็ยังรับ ฟาดเพื่อน สับแบ็ก ชงไว้ รู้สึกว่ามันจะช้าๆหน่อยนะฮะ เอาตั้งเพื่อนชงฟาด ม้วนเต็มรอบโอ้โหยังงัดขึ้นมาได้นะครับยอม 4-3 ครับผม ฟาบ โอเค บล็อกได้ครับบล็อกได้ เอาละครับ ได้เวลาชงครับเตรียมฟาดเพื่อน เลือกที่ลงขวาสุดโอ้โหจมเลยฮะ โอเคเซตแรกเราก็ชนะครับผม ในเกมนี้มันจะนับแต้มแค่5ลูกนะฮะแล้วก็เล่นกัน2เซตโอเคประมาณนี้ ฟาดมา ติดบล็อกครับผม ชงฟาดครับผม โอ้โห ลูกไม่สูงพอนะครับมันเลยไม่โดดให้เรา เอาไหมกดไหมครับ ฟ้าสายสุดยังรับได้ โอ้โหลูกอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหแย่แล้วครับโดนนำไป2ลูกแล้ว ตรงนี้ ออกแล้วเพื่อนโอ้โหเองไปรับมาทำไมเนี่ย ซัมแบ็กไปครับผม โอเคได้เวลาชง โอ้ยลูกมันต่ำไปนิดนึงนะ อีกรอบดิ โอ้โหติดบล็อกอีกติดบล็อกอีก โอเค ยังรับได้ยอมติดบล็อก อิตาลีก็ไม่ธรรมดานะ <laughs> โอ้โห วายโดนไป4ลูกแล้ว3ลูกอยู่ฮะ โอเคเอาไหมเอาไหม เอาอีกลูก ขวาสุดโอ้โห มันยังฟาดไม่แรงพอนะครับ speed กับการกระโดดฟาดมันจะช้านะครับถ้าเราไม่ได้อัปเดตมัน อัพ status นั่นแหละง่ายๆมาเลยครับจังหวะนี้เสิร์ฟมาเปิดได้อยู่ครับโชงไป ฟาด ซัมแบ็กติดหลัง อีกลูก โอ้โหม้วนเต็มรอบ อุ้ย โอเคตีตื้นได้นะครับ2-3ป๊าบ เตรียมฟาดเพื่อน ขวาสุดอีกแล้ว เอาทีนี้เราจะไปด้านซ้ายดูนะครับ ซ้ายสุดโอ้โหก็ยังติดบล็อก มันแน่นจริงๆซ้ายก็ยังแน่นทีนี้ขอขวาสุดมั่งขวาสุดซัมแบ็กไปโอ้โห ยังงัดได้ไหม โอเคติดบล็อกอยู่ครับผม โอเค อ๋อออก3เท่า3เท่า เราจะหยอดนะครับลูกนี้ หน้าเนตไปเลยโอ้โหยังรับได้ครับ อุ้ย ยังงัดขึ้นมาเนี่ย เต็มเต็มโอ้โห4-3ลูกเดียว set point นะฮะ นี่หน้าเนตไปเลย <coughs> โอเคติดบล็อกครับผม ปั๊บ ท่าอะไรเนี่ย เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วติดบล็อกอยู่นะฮะ โอ้โหเหนียวจริง โอ้ยโดนแล้วไปเลยขวาสุด <coughs> โอเคได้เวลาฟาด เอาเพื่อน ติดติดติด ต้องย้ำครับต้องย้ำซ้ายสุด ติดอีกครับ โอเค แล้วก็ขวาสุดเปลี่ยนทิศทางไปเลยฮะโอ้โหจนได้ฮะ5-4ชนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเวลาเราเล่นชนะได้นะก็จะได้ตังค์มานะ <coughs> ก็อย่างที่ทราบกันนะก็จะมีระบบการอัพ status นะฮะ นี่นะมันก็จะทำให้เราเตะแรงขึ้นวิ่งรับลูกเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะ โอเคอัพไป <coughs> โอเคถัดไปเราจะมาดู ในระบบของการเล่นปกตินะฮะหรือการเล่นทั่วไปนั่นแหละ นี่นะฮะ คือตอนแรกมันจะไม่มีเลยนะครับ มันจะเป็น ดำๆแบบนี้นะ เราต้องไปหาซื้อชิ้นส่วนเอานะครับ นี่ละ แล้วก็จะมีค่า status นะตรงนี้ โอ้โห ญี่ปุ่นพอๆกับไทยเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกทีมไทยนะ มันไม่เหมือนกับตัวตะกี้นะ ตะกี้มันเป็นโหมด story นะครับ ไม่รวมกันนะครับ แยกกัน เดี๋ยวไทยมาเจอกับอะไรดี China ญี่ปุ่นก็แล้วกันนะฮะ เอาสนามเป็นสนามบ้านเราเลย โอเค ผมจะใช้ลูกสายฟ้าเหมือนเดิมครับผม กี่เซตดี อ่ะ 3 เซตก็ได้ ฝั่งทีมไทยได้ส่งลูกก่อนนะในตอนนี้ โอเค เดี๋ยวลูก ป๊าบ สายสุด โอ้โห หยอด ค่าพลังต่างกันมากเลยครับ กับตัวเมื่อกี้นะ นี่ครับ โอ้โห เร็วมาก นี่ครับ วิ่งก็เร็ว ได้เวลาฟาดแล้วลูกเอ๋ย โอ้โห เห็นไหม ขึ้นฟาดเร็วมาก 2-0 ผ่านไป เอาละครับ ทีมไทย 3-0 นะฮะ เอาละครับ เปลี่ยนเซิร์ฟกันบ้างรอบนี้ ปั๊บ ซันแบ็กไปนะ ญี่ปุ่นขึ้นฟาด ติดบล็อกอยู่ โอเค 4-0 โอ้ ทีมไทยแข็งแกร่งเกินไปนะในตอนนี้ ปั๊บ ตั้งลูก ซัด โอเค ขวาสุด โอ้ ยังงัดได้ สุดจริง โอเค ติดบล็อกครับผม โอ้โห ท่านี่สุดจริง <laughs> คล้ายๆม้วนหน้านะฮะ มาแล้ว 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 ปั๊บ ชง ฟาด โอ้โห ตัวฟาดของเราก็ตัวจะล่ำๆหน่อยนะ เหนียวจริง 5-0 ผ่านไป เซตแรกเราเป็น ผู้ชนะนะ มาต่อกันเลย สายสุด โอ้โห โดนฟาดมาติดบล็อก ครับ ชง ขึ้น เต็มเต็มครับผม ยอด สุดๆ โอ้โห 2-0 เห็นไหมฮะ มันสามารถเลือกที่ลงได้นะ โอเค ชงแล้วนะครับ โอ้ ยังไม่ฟาด ตายแล้ว ตัวฟาดของเราจะเป็นตัวใหญ่ๆนี้นะฮะ ที่กำลังขึ้นบล็อกนะ ก็หลักการเดียวกับตะกร้อเลยนะฮะ ตัวซ้ายก็จะเป็นมือชง เวลาเราเล่นเราก็ตั้งให้ตัวซ้ายก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วก็ชง จังหวะที่3ก็ขึ้นฟาด หลักการเดียวกันครับ โอเค ซ้ายสุด ม้วนซ้ายได้เว้ย ซ้ายอีกทีดิ ติดบล็อก เอาขวาบ้าง เต็มวง เรียบร้อย 4-0 โอเค ขึ้นแล้ว ขึ้น ซันแบ็ก เอาแล้ว ญี่ปุ่นขึ้นฟาดติดบล็อกครับผม ไทยเราบล็อกหนาจัด <laughs> เอา พี่อ้วน ซัด โอ้โห 5-0 โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับกระผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ